มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยลงพื้นที่เพื่อจัดกิจกรรมภายใต้โครงการฟื้นฟูชุมชนบรรเทาทุกข์บำรุงสุขให้ยั่งยืนณโรงเรียนบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยซึ่งได้รับผลกระทบจากอุทกภัยโดยอาคารเรียนอาคารอเนกประสงค์และสนามเด็กเล่นถูกน้ำท่วมขังในระดับสูงเป็นเวลานานส่งผลให้พื้นที่อาคารชั้นล่างตลอดจนอุปกรณ์การเรียนได้รับความเสียหายโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานในพิธีผู้แทนมูลนิธิมอบวัสดุและอุปกรณ์ทางการศึกษาให้กับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่งและผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกล้วย โครงการฟื้นฟูชุมชนบรรเทาทุกข์บำรุงสุขให้ยั่งยืนเป็นการช่วยเหลือฟื้นฟูหลังเกิดเหตุอุทกภัยทำความสะอาดหรือ Big Cleaning ในพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากเหตุอุทกภัยในครั้งนี้ มูลนิธิได้ประสานหน่วยงานเครือข่ายต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนเพื่อช่วยเหลือฟื้นฟูจัดตั้งจุดบริการประชาชนในพื้นที่ให้บริการด้านการฟื้นฟูหลังเหตุอุทกภัยอย่างครบวงจรอาทิบริการลงทะเบียนให้กับผู้พิการตรวจเช็คสุขภาพกายและสุขภาพจิตให้กับผู้ประสบอุทกภัยตรวจเช็คสภาพรถและซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมและส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบ และหลังจากนั้นผู้แทนมูลนิธิเชิญถุงยังชีพพระราชทานมอบให้แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางและผู้ป่วยติดเตียงตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ทั้งนี้มูลนิธิให้การช่วยเหลือในพื้นที่สุโขทัยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนถึง สาม ตุลาคมมอบถุงยังชีพพระราชทานในพื้นที่ เจ็ด อำเภอได้แก่อำเภอเมืองสุโขทัยอำเภอกงไกรลาศอำเภอคีรีมาศอำเภอทุ่งเสลี่ยมอำเภอบ้านด่านลานหอยอำเภอสวรรคโลกและอำเภอศรีสำโรงรวมจำนวนทั้งสิ้น หกพันสามร้อย ถุงและจัดตั้งโรงครัวพระราชทานมอบอาหารปรุงสุกจำนวน สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อย กล่อง